โอเคครับมาต่อคลิปสองนะครับเดี๋ยวเราจะไปประกับด้านขวามือ นะครับไปประกับด้านขวามือของ Harley Davidson นะครับเราก็ออกไปก่อนนะครับออกไปจากหน้าจอตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปเลือกตัว ด้านขวานะครับ เนี่ยครับมันจะมีเมนูนะครับมีซ้ายมีขวาเราก็เลื่อนลงมาทางเมนูด้านขวานะครับ นะครับ right handle grip diagnose ไปปั๊บโอเคนะครับไปที่ Right Data โอเคนะครับมันก็จะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เนี่ยฮะเห็นเห็นนะครับทีนี้ ตัวที่ผมจะบอกว่าก็คือตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับก็คือ Right Turn Indicator Switch ก็คือหมายถึงว่าไฟเลี้ยวนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวจะเห็นมันแป๊บขึ้นมา on นะครับ นะครับเห็นไหมครับแล้วกลับมา off เมื่อไหร่เรากดไฟเลี้ยวนะครับจะ on off on off นะครับ ตอนนี้ไฟเลี้ยวปิดอยู่นะครับถ้าผม on ปึ๊บเห็นไหมครับ on แล้วนะครับ เนี่ยครับไฟเลี้ยวขวาถ้าผมปิดนะครับ ดับนะครับมันก็จะขึ้น ตัวค่าประกับของมันนะครับ ทีนี้มาดู brake switch นะครับ เราก็สามารถเช็คเบรกได้ครับตัวนี้ครับ brake switch นะครับเดี๋ยวเรากำเบรกนะครับมาดูว่าเรากำเบรกแล้วมันจะให้ค่าอะไรเรามาครับมันจึงขึ้นคำว่า depress นะครับคือกดเบรก เห็นไหมครับ เรารู้ว่าเบรกทำงานนะครับเนี่ยฮะ เบรกทำงานนะฮะปล่อยกดปล่อย นะครับนี่คือเบรก นะครับตอนนี้ Engine off อยู่นะครับ เนี่ยฮะ Engine off อยู่ คลัตช์สวิตช์นะครับ ยังไม่ได้กดสตาร์ทอันนี้สตาร์ทนะครับพร้อมนะครับ นี่ครับ ก็พอเรา on สวิตช์ไปแล้ว ตัวนี้กดสตาร์ทนะครับ เนี่ยฮะมันมีมันมีเมนูให้เล่นนะครับตัวของ ฮาร์เลย์เดี๋ยวเราไปดูต่อต่อ คลิปสามกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวผม สตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทให้ดู ว่าตัวพอเรากดตัวสวิตช์มันจะขึ้นค่าอะไรกันครับ จริงๆกำคัดให้เฮียหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวเรากดสตาร์ทนะครับ ไม่ติดว่าลุกเครื่องขึ้น นะ เอาเลย <laughs> โอเค กดผิดปุ่ม <laughs> อ้าวโอเคเดี๋ยวกดสตาร์ทนะครับ สตาร์ท อ้าวแบตหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูต่อไปครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง